อ่านการ์ดดังๆสิ
อ่านอ่านการ์ดอ่านการ์ดให้เพื่อนฟังอ่าน
อ่านการ์ดดังๆสิการ์ดมีอะไรอ่ะ
อย่าซ่อนอย่าซ่อน
อ่านการ์ดก่อน
ลงลง story ได้เปล่าลง
เกตเอ้ยพี่เป๊กมึงเอาอีกแล้วนะมึงเอาอีกแล้วนะ
ทำไมทำไมไม่ต้อง
วันนี้เป็นวันอะไร
อ่าน
ครบรอบอะไรวันนี้
วันนี้วันอะไร
เอ้ยวันนี้วันอาทิตย์
ครบรอบอะไรครบรอบอะไร
ไม่มีครบรอบอะไรก็
มีกัน แล้วแล้วได้มาได้ไงดอกไม้ใครให้มา
ส่งไปให้ก่อนเขาเลยส่งกลับมาให้
เหรอแล้วยังไงแล้วยังไงอ่านการ์ดได้ไหมอ่านการ์ดการ์ดเมื่อกี้กูเห็นมีมีเขียนตรงเนี้ย
เปิดการ์ดดิเปิดการ์ด
เออ
ไปไหน
ไม่อยากรู้วันนี้ครบรอบอะไร
รอบวันที่พี่กับ
ไม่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 
พี่ พี่กับ
ไม่ไม่ไม่
เฮ้ยโอ้โห
แค่แค่มาคุยงานทำไมต้องมีดอกไม้วันนี้มันครบรอบ
ปิดลิฟต์
ผมไม่รู้เดี๋ยวไอ้นี่รู้อยู่แล้วแน่นอน
อะไร
อะไร
น้องถามพี่ใช่ไหมว่าที่ไหน
บ้าใครจะถาม
เร็วเปิดการ์ดน่ารักหน่อย
เอาพอจบ
พี่ไม่ต้องยุ่งได้ปะ
อ่า
เออ อ่าเอากล้องลงแล้วเอากล้องลงแล้วอ่านการ์ดได้แล้ว
เอออ่านการ์ดให้ฟังหน่อย
อ่าอ่านการ์ด